อัปเดตข้าวครับ น่าจะปลูกมาได้ประมาณอาทิตย์ หนึ่งได้แล้วนะ โดยประมาณ หลังจากที่ลงเม็ดไป ผ่านไปประมาณ อย่างน้อยๆหกวัน ไม่แน่ใจ ข้าวทางฝั่งที่ ไม่มีลังกระดาษก็คือ ชูต้นได้ดีเลย สูง เป็นยี่สิบเซนได้แล้วบางกอ ส่วนทางฝั่งที่มีลังกระดาษ ค่อนข้าง โตแบบหลอมแหลม แล้วทางทิศนู้นนี่แทบจะ ไม่โตเลย อืม แต่ก็ยังงอกอยู่ เออ ผมมาวิเคราะห์ได้ว่ามันมีอยู่ สองอย่างหลักๆที่มันทำให้ข้าวทางฝั่งนี้ งอกยากกว่าอาจจะสามเลยโอเค อย่างแรกก็คือว่า ทางฝั่งทิศนี้ผมกับแม่ช่วยกันขุด รู แล้วรูเนี่ยเวลาที่เราขุดรูตอนที่มันมีลังกระดาษเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันทำให้เราขุด รูลงไปลึกราวๆสิบ บางหลุมอาจจะมีเกือบสิบเซนติเมตรได้ ซึ่งตอนที่มาหย่อนเม็ดเนี่ยผมก็ไล่กลบแล้วแต่ว่าถ้าจากสังเกตได้จากวิธีที่ พี่เพน พี่คนสวนผมปลูกเขาใช้ไม้กระทุ้งลงไปในดิน ซึ่งหลุมที่มันเกิดขึ้นจากการเอาไม้กระทุ้งลงไปในดินเนี่ยมันลึกไม่ถึงเซนติเมตรด้วยซ้ำ อืม อ่า ผมพูดว่าสิบเซนติเมตรอาจจะเวอร์ไปหน่อยทางฝั่งนี้มันอาจจะประมาณแค่ห้าเซนติเมตรแต่มันก็ยังลึกมากอยู่ดีเมื่อเทียบกับหนึ่งเซนติเมตรนั่นคือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือว่าไอ้ลังกระดาษเนี่ยตอนที่มันเปียกมันก็โอเคอยู่แต่เวลาที่มันแห้งแล้วจากแดดที่มันแผดเผาขนาดนี้ของลำปาง คือถ้ามันแห้งแล้วเราไม่ได้มาลดน้ำเนี่ยกลายเป็นมันบล็อกการขึ้นของข้าว อืม แล้วก็ผมดันมาทิ้งนาตอนช่วงที่ทำเสร็จพอดีผมไปที่อื่นมา ตั้งสี่ห้าคืน อืม ทิ้งนาไปแล้วไม่ได้รดน้ำมันทำให้กระดาษกลับมาเนี่ยกระดาษมันกรอบหมดเลย เออแข็งหมดเลยมันก็อาจจะ บล็อก มันอาจจะเปลี่ยนรูปร่างแล้วมันไปบล็อกตรงรูข้าวพอดีทำให้ข้าวไม่งอก อืม ส่วนอย่างสุดท้ายก็คือทางฝั่งเนี้ยที่มันเป็นหิน เป็นกรวดมากกว่าฝั่งนี้เยอะ ฝั่งนี้มันมีความเป็นดินมากกว่า เอออันนี้รู้ตั้งแต่ตอนที่ปรับที่ ทางนี้จะมีความเป็นหินลูกรังมากกว่า ทีนี้เราก็ผมก็จะมารอดูต่อไปว่าข้าวทางนี้มันเป็นยังไงบ้าง ให้เวลามันอีกสัก สี่ห้า วัน ถ้ามันยังไม่งอก พอใจผม ผมจะลงปลูกซ่อม หยอดเม็ดเพิ่มตามที่ว่าง ก็ตามนี้ครับ อืม ไอ้ร่องน้ำนี่มีประโยชน์นะเนี่ย อืม อืม ใช้ได้ ไหลไปกองกันตรงนู้น อยากเห็นตอนมันเต็มๆเหมือนกัน ไหลไป ไหลไป เออ ที่ทำงานตรงนี้สะดวกดี ลงมาดูต่ำๆได้ ถ้าปลูกหมดนี่ก็คือแทบไม่มีที่ยืนเลย แต่พูดถึงก็ยืนข้างบนได้เนาะ ไหลไป อืม อืม <laughs> เป็นคลองน้อยๆเลย โอ้ น้ำไม่ซึมเลยหรือไงวะ แข็งกัก คือตรงนี้แม่งเป็นแบบ โอ้ สุดยอดมากๆอะครับ อย่างแข็งอะ เออ ผมอยากรู้เหมือนกันว่า ใต้ฟางตรงนี้ที่ผมห่มไว้บนคันนี่ ใต้ฟางมันเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย มีความชื้นอยู่นะ เออ ถึงมันจะไอ้นี่แต่มันมีความชื้นอยู่นะ นี่ขนาดฝนไม่มาเลยนะเนี่ย โอ้ ใช้ได้ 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 เอาคุมไว้ คุมไว้ เดี๋ยวมาปลูกใหม่ เออ ใช้ได้ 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 คือโอเค ฟางรักษาความชื้นให้ดินได้ แต่มันรักษาความชื้นให้ไอ้รังกระดาษนี่ไม่ได้ รังกระดาษมันแห้งไวมาก เวลามันโดนแดด ต้องหมั่นรดน้ำช่วงนี้ ถ้าจะลุ้นให้ข้าวมันทางนู้นมันงอกบ้าง ต้องหมดรดน้ำทุกวัน โอเค ประมาณนี้ครับ